กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับผมอยู่กับผมในช่อง J-Play นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าว FreeFire นะครับผมกับการอัปเดตครั้งใหม่นะครับผมก็คือทรชนคนปล้นโลกนะครับผมอ่านับถอยหลังสามวันนะครับผมอ่าคุณพร้อมหรือยังนะครับผมแผนการลับเกาะสวรรค์นะครับผมเริ่มวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะมาถึงนี้นั่นเองนะครับผมถ้านับจากวันที่ผมลงคลิปนะครับผมก็เหลืออีกแค่สองวันเท่านั้นนะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับที่ผมลงคลิปวันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าของที่จะมากับกิจกรรมนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมสายเติมเนี่ยนะครับผมเตรียมเพชรไว้เลยนะครับผมงานนี้เนี่ยมีของเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับผมแต่ว่าสายฟรีก็น่าจะมีของมาแจกเหมือนกันนะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ารูปภาพหรือของที่ผมนำมาให้ดูวันนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะมีบางชิ้นนะครับผมอาจจะนะมีบางชิ้นที่ไม่เข้ามานะครับผมอาจจะมีบางชิ้นที่ยังไม่มานะครับผมอาจจะมีบางชิ้นที่เขาทำเป็นภาพ render ไว้เฉยๆนะครับผมแต่บางชิ้นก็น่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับกับกิจกรรมนี้นะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมแน่นอนนะครับผมว่าสิ่งแรกที่จะมาเนี่ยก็คือชุดเลยนะครับผมก็คือชุดทรชนคนปล้นโลกชุดนี้เลยนะครับผมชุดฮูดสีแดงเลยนะครับผมอ่าก็คือชุดนี้เออมันก็ต้องมาละนะครับผมก็คือไม่มาก็คือแบบ ไม่ใช่อ่ะเออนะครับผมอ่าก็คือชุดนี้เลยนะครับผมทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับผมชุดนี้ก็แยกไม่ได้นะครับผมน่าจะแยกได้เพียงแค่หน้ากากเท่านั้นนะครับผมอ่าอ่ะต่อมาเรามาดูชิ้นต่อมากันเลยดีกว่านะครับก็คือกระทะนะครับผมก็คือ skin กระทะนะครับผมอันนี้คือไม่มั่นใจว่าจะมาหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเป็นภาพหลุดออกมาที่สวยมากๆเลยนะครับผมอ่าแต่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่ามาเนี่ยนะครับก็ต้องสายเติมอย่างแน่นอนนะครับผมอ่าสายฟรีคงไม่ใช่นะครับ skin กระทะตัวนี้นะครับผมอ่าส่วนลวดลายนะครับผมก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับผมก็จะมีแบบ พื้นหลังกระทะที่เป็นสีทองนะครับแล้วก็จะมีลายของ อ่าทรชนคนปล้นโลกนะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ FreeFire นะครับผมก็ปะปนอยู่ด้วยนะครับผมก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับ skin กระทะตัวนี้นะครับผมก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับอดใจรอเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะครับผมโอเคเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเป็น airboard นะครับผมต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับเป็นภาพหลุดออกมานะครับผมอ่าแล้วก็ airboard ชิ้นนี้นะครับผมผมมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดมาเนี่ยนะครับน่าจะแจกกันทุกคนนะครับผมสายฟรีก็น่าจะได้กันนะครับเพราะว่าดูแล้ว airboard ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมน่าจะเป็นแค่ลวดลาย skin เฉยๆนะครับผมอ่าแต่จะมาในรูปแบบเก็บของเก็บโทเค็นมาแลกอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าสำหรับ airboard ชิ้นนี้นะครับผมแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะครับผมว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับผมเป็นเพียงแค่ภาพหลุดออกมาเฉยๆนะครับผมอ่าแต่ถ้ามาผมมั่นใจเลยน่าจะเป็นสายฟรีนะครับผมอ่ามั่นใจไปในทางนั้นมากกว่านะเออนะครับผมไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมชิ้นต่อมานะครับผมทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าหน้ารอเข้าเกมเนี่ยนะครับผมมันจะมีโมเดลตู้เซฟนะครับใหญ่ๆสีแดงกับชุดทรชนนะครับผมที่เป็นอ่าจำลองโมเดลนะครับที่เจมเอามาตั้งเป็น teaser ไว้ให้เราดูนะครับผมอ่า เป็นตู้เซฟใหญ่ๆที่เราเห็นกันนะครับผมมันคือกระเป๋านะครับผมอ่ามันคือลวดลายกระเป๋ามันคือกระเป๋านะครับที่เป็นลักษณะของตู้เซฟนะครับซึ่งผมบอกว่าออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราไปดูกระเป๋าหนึ่งกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นในรูปลักษณะของกระเป๋าหนึ่งนะครับผมต้องบอกเลยว่ากระเป๋าที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยสามเลเวลเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับกระเป๋าหนึ่งกระเป๋าสองกระเป๋าสามนะครับคือสวยจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะทุกคนนี่คือรูปลักษณะของกระเป๋าหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า อ่านี่นะครับผมก็จะเป็นกระเป๋าสองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับผมอ่าแบบ คือโจรชัดๆนะเออนะครับผมก็จะมีเงินซ่อนอยู่ด้านในนะครับผมก็จะมีการเปิดฝากระเป๋าให้ดูด้วยว่ามีเงินนะอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าก็รอบๆกระเป๋าก็จะมีใบหน้านะครับผมอือหือสุดยอดจริงๆนะครับผมก็สวยนะครับผมในระดับหนึ่งเลยนะครับผมต่อไปเราไปดูกระเป๋าสามกันเลยดีกว่านะครับผม อ่านี่เลยนะครับผมกระเป๋าสามก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับเหมือนกันกับอยู่ในหน้ารอเข้าเกมเลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้ามาอยู่บนหลังของเรานะครับก็จะไม่ใหญ่เท่ากับอ่าหน้ารอเข้าเกมนะครับผมก็ออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับผมมีความเป็นแบบตู้เซฟนะครับแล้วก็มีการแบบเปิดอ้าให้ดูข้างในด้วยนะครับว่ามีเงินอยู่ในนั้นนะครับผมก็คือสวยนะครับผมแบบมันแหวกแนวนะครับผมนานๆ ที จี เอ็ม จะทำอะไรแหวกแนวแบบนี้ก็สายเปย์นะครับผมก็เตรียมเปย์ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าของสวยมากๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าของสายฟรีนะครับผมมาสายเติมมาแล้วสายฟรีก็น้อยใจนะครับผมก็เอาไปเลยนะครับผมแบบฟรีๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามานะก็จะได้ฟรีกันยกเซิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะเออนะน่าจะแจกฟรีกันยกเซิร์ฟนะครับผมก็โอเคเราก็ต้องรอดูอีกสองวันนะครับผมอดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะครับผม ชิ้นต่อมาก็จะเป็นร่มนะครับผมอ่าร่มลายทรชนนะครับผมชิ้นนี้ถ้าเกิดว่ามาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะแจกฟรีกันยกเซิร์ฟนะครับผมอ่าก็ต้องรอดูอีกเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะครับผมก็ไม่นานเกินรอนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าของมันเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับผมอ่าไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมอ่า ชิ้นต่อมานะครับผมก็จะเป็น skin ของสัตว์เลี้ยงนะผมก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมแต่เห็นเป็นภาพหลุดมาเพียงแค่สามตัวเท่านั้นนะครับผมก็จะมีแมวแล้วก็มีนากแล้วก็มีแพนด้านะครับผมจะถูกจะแพงก็ต้องแทงไว้ก่อนนะครับผมอ่าก็ไม่มั่นใจว่าจะมาจริงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นเพียงแค่ภาพ render เฉยๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลย ชิ้นต่อมาน่าจะเป็นโทเค็นหรือจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับผมจะเป็นรูปถังน้ำมันแล้วก็ก้อนทองนะครับอาจจะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมก็คือต้องเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าของมันเยอะนะครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับผมอ่า ชิ้นต่อมาก็จะเป็น AirDrop กล่องใหม่นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไม่แน่นะครับผมไอเทมที่ผ่านมาเมื่อกี้อาจจะอยู่ใน AirDrop กล่องนี้ก็ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย อ่าชิ้นนี้น่าจะเป็นไอเทมที่เราน่าจะหาเก็บได้ตาม map นะครับผมน่าจะเป็นไอเทมที่ drop ตาม map นะครับผมอ่าก็จะเป็นรูปเงินแบบนี้นะครับผมแต่ว่า มันมีอะไรขาวๆอันนี้น่าจะแบบออกแบบมายังไม่เสร็จนะครับผมอ่าก็ต้องรอดูภายในเกมนะครับผมโอเคเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย อ่ะชิ้นต่อมาก็ขอยกมาสองชิ้นเลยแล้วกันนะผมง่ายดีนะครับผมอ่ะก็จะมี skin เรือเหาะนะครับผม skin ใหม่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ skin รถกระบะนะครับผมอ่ะต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมมีความดุดันนะครับผมแดงผสมสีดำนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูว่า skin รถกระบะเนี่ยมันจะมาหรือเปล่านะครับผมอ่าเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลย เยอะมากๆเลยของบอกเลย อ่าภาพต่อมาก็จะเป็น skin ของไอวอลนะครับผมแต่ต้องบอกเลยนะว่าสวยจริงๆนะครับผมแต่ดูไปดูมาแล้วคล้ายๆภาพ render เฉยๆเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับผมโอเค ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย อ่าภาพต่อมานะครับผมก็จะเป็น skin ของ เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับผมใช่หรือเปล่าวะน่าจะใช่แหละนะครับผมแต่ว่าผมมองว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะน่าจะแบบ เติมลวดลายสักนิดนึงนะผมผมมองว่ามันเฉยๆอยู่นะครับผมแต่ว่า skin แบบนี้น่าจะแจกฟรีนะอ่า ก็รอดูนะครับผมว่าจะแจกฟรีกันหรือเปล่านะครับผมอ่า อ่ะมาครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมของที่ผมรีวิวมาทั้งหมดนะครับผมมันมาในกิจกรรมของต่างประเทศ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่าของไทยเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบลักษณะไหนนะครับผมอ่าอันนี้คือกิจกรรมต่างประเทศนะครับผมก็จะมาในรูปแบบลักษณะนี้เลยนะครับอ่าน่าจะเก็บโทเค็นเงินในเกมนะครับผมที่ drop ตาม map แล้วเอามาแลกหรือเอามาฝากอะไรสักอย่างนะครับผมเท่าที่ผมไปดูมาในเซิร์ฟนอกนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับผมแต่ต้องรอดูว่าไทยจะมาในรูปลักษณะประมาณไหนนะครับผมอ่าอ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็เอามาฝากข่าวคราวนะครับผมสำหรับสายเปย์นะครับก็เตรียมเปย์ได้เลยนะครับผมเหลือเพียงแค่สองวันเท่านั้นนะครับผมอ่ากิจกรรมเหล่านี้ก็จะมานะครับผมอ่าส่วนสายฟรีเนี่ยก็น่าจะรับของฟรีกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมอ่า จี เอ็ม ไม่ทำให้น้อยหน้าอย่างแน่นอนนะครับผมอ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมอ่าช่วยๆกันกด sub ให้ถึง หนึ่งพัน sub นะครับผมถ้าเกิดว่าถึง หนึ่งพัน sub เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมีของมาแจกทุกคนอย่างแน่นอนนะครับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับผมอ่าก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ดูอยู่แต่ยังไม่กด sub ก็กดซะเลยดีกว่านะครับผมอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ